นาที่จิตใจ จะพัฒนาด้านใดๆก็ไร้ผล การพัฒนาจึงต้องเริ่มที่ใจคนเพื่อเกิดผลพัฒนาที่ถาวร ความสุขอยู่ที่ตัวเราคิด ชีวิตอยู่ที่ตัวเราปั้น ความฝันอยู่ที่ตัวเราสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเอง ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ท่านประธานในพิธีและท่านนายกภูวินทร์และท่าน ท่าน สาธุชนทุกท่านและครูบาอาจารย์เจ้าหน้าที่มากมายหลายส่วนจากโรงพยาบาลสุโขทัยด้วยแล้วก็ ท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะแล้วก็หลายที่หลายแห่งเลยขออนุญาตที่จะเอ่ยไม่ได้ครบนะ ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ นักเรียนนักศึกษาทุกคนทุกท่านขอเจริญพร วันนี้พบพระดีใจไหมลูกดีใจไหมเอ่ย คนหน้าตาจะไม่ค่อยดีใจเลยทุกคนนะยิ้มแย้มแจ่มใสลูกนะฟังธรรมะสู้ไปจะนั่งลงบริจาคเพื่อน จะไปเครียดขนาดนั้นยิ่งบริจาคเพื่อนยิ่งต้องยิ้มนะคนเดียวช่วยได้ตั้งสี่คนใช่ไหมเห็นเพราะว่าอย่างนั้นไม่ธรรมดาแต่ไม่ได้พบกับพระรู้สึกดีใจบ้างยกมือขึ้น ยกสูงชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จมากเลยนะลูกนะ โอ้โหมีผลประโยชน์ต่อรองเรา แห่งประเทศไทย เอาไปพบพระดีใจยกมือขึ้นสูงโลกที่มือเรานะชีวิตเรา ขายยาบ้าก็ไปทางหนึ่งเรียนก็ไปทางหนึ่งนะลูกนะ ใครเสียใจเอามือลง อ่า ไม่จริงใจกับพระเลย จริงใจพระไม่น่าเครียดนะ ประเทศไทยมีคำว่าเกรงใจนะฝรั่งไม่มีคำนี้นะภาษาอังกฤษแปลว่าเกรงใจไม่ดีใช่ไหมลูกได้ยินข่าวเอามือลงอีกครั้ง ครบสามแล้วกันครับใกล้ถึงวันวิสาขบูชาแล้วลูก พัฒนาไตรก็ไปก่อนพระพุทธธรรมพระสงฆ์พบพระดีใจยกมือขึ้นอ่าสูงลูก confirm ว่าเราดีใจแน่นอนถ้าดีใจเอามือลง เอาลงได้แล้วลูก เราจะไม่ค่อยไว้ใจพระ แต่ก่อนนี่เวลาทักทายต้องฟังธรรมะเคยดูรายการไหมครับธรรมะไดอารี่ ฟังธรรมะแล้วจะไม่โง่ฟังโปเตโต้รักแท้ดูแลไม่ได้อะไรเนี่ย ฟังธรรมะจะมีหลังๆนี่แต่ก่อนฟังเพลงวัยรุ่นเยอะครับหลังๆนี่พอฟังธรรมะปั๊บนึกชื่อเพลงไม่ออกเลย ที่แอบถามคุณโยม ผู้สื่อข่าวที่นี่นะ โยมเล็กมาถ่ายภาพพระอาจารย์เพลงไหนที่ท่านท่านให้เพลงนี้นะขออนุญาตเลย ถ้าหาไม่หาก็เป็นเป็นความรับผิดชอบของท่านนะ ฟังธรรมะแล้วจะไม่บูมบามถ้าเกิดไปฟังใบเตยอาสยาม อ๋อ นี่ยังไม่ได้เอ่ยชื่อเพลงเลยเนี่ย โอ้ยของไม่ดีจริงของไม่ดีจริง เอาเลยเอาเลยเอาเลย ทำไมฮะเทคสองเทคสอง โอ้ไม่รู้จะมาขนาดนี้ ฟังธรรมะแล้วจะไม่บูมบามถ้าเกิดไปฟังใบเตยอาสยามร้องเออ ร้องเออ ดีไม่ได้หยิบผ้ามาด้วย นี่ฮิตไปถึงเยอรมันนะตั้งแต่แฟรงก์เฟิร์ตมาเขารู้จักครับเด็กลูกครึ่งเริ่มรู้จักโลกอบยกออกไม่น่าเชื่อ มาสุโขทัยก็ต้องพูดเพลงมาสุโขทัยครับใครครับนักร้องสุโขทัย ถั่วต้ม ถูกต้อง ฟังธรรมะแล้วจะร่าเริงไปฟังเท่งเถิดเทิงออดแอดออดแอด แต่เนื้อหาจำไม่ได้ครับร้องเร็วมากเลยครับผม เอาแค่สองเพลงพอครับผมรักกุ้งแต่ไม่เคยนะครับผม มีคนมาฝากนะครับเห็นมาจากสี่สถาบันเลยนะครับผมมีเสื้อแดงนี่อะไรครับสวัสดีพี่น้องเสื้อแดงนะครับทำไมมากันน้อย นะครับพี่ไม่ใช่สีของเสื้อแดงนะครับผมกศนนะอาจารย์จบกศนมาก่อนนะครับได้เกรดเฉลี่ย หนึ่งจุดแปดหก นะครับ เอาไปต่อได้ด้วยนะก็ไปเรียนถึงพ่อครูอยู่แปดครั้งนะครับแล้วก็พรุ่งนี้สอบนี้ดูหนังสือครับสอบได้ขึ้นมานะก็ไปหนึ่งบ้างสองบ้างสามบ้างสี่บ้างอะไรเงี้ยก็เอาไปเข้ามหาจุฬาจริงๆอาจารย์จบมหาจุฬานะครับก็เราชอบเข้าใจว่าเป็นจุฬาอยู่เรื่อยเลย เป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ครับแต่ไม่เป็นไรครับก็จะเป็นจุฬาก็ก็เท่ดีเหมือนกันนะครับ บังเอิญไปจบโทธรรมศาสตร์ปั๊บผมก็เลยเนียนไปเข้าไปอีกนะฮะ คณะก็เป็นคณะคณะนี้ไม่ทำเงินนะคะคณะอะไรสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ เวลาอะไรเงี้ยมีปัญหาอะไรเงี้ยฮะกลุ่มนั้นกลุ่มนี้มีตำรวจการสืบสวนสอบสวนนะฮะก็มีนักสังคมสงเคราะห์มีจิตแพทย์ก็มีสองอาชีพจำไม่ได้อาจารย์เป็นหนึ่งในนั้นครับสังคมสงเคราะห์